สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ยามวิกฤตการณ์ต่างๆในโลกขณะนี้นะครับเขาเรียกว่ามากขึ้นมากขึ้นนะวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจการเงินนะวิกฤตความขัดแย้งนะระหว่างมหาอำนาจนะวิกฤตความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศนะครับวิกฤตการนะของผู้คนนะซึ่งเรียกว่าอาจจะมีพลังงานลบนะมีพลังงานมืดปกคลุมอยู่นะทำให้เกิดปัญหาความรุนแรงความบิดเบือนบิดเบี้ยวต่างๆนะทำให้สังคมเนี่ยเหมือนกับเกิดอาการเครียดต่างๆนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะยิ่งส่งผลนะสำหรับคนที่จิตใจขาดที่พึ่งนะจิตใจอ่อนแอจิตเล็กนะซึ่งจะถูกพลังงานลบต่างๆคลื่นความมืดต่างๆเหล่านี้นะซึ่งเกิดจากกิเลสตัณหาของผู้คนนะโดยส่วนใหญ่หรืออำนาจมืดนะครับที่เรามองไม่เห็นนะจากพวกอมนุษย์จากมารนะที่ผมบอกนะ ธรรมชาติของจิตเนี่ยมันมีความเป็นคลื่นมีพลังงานนะครับจิตคนเราเนี่ยนะครับมันมีความมืดสว่างในตัวเองที่เกิดจากการกระทำของเราเองนะที่ทำมาจากคุณงามความดีกุศลธรรมนะหรือว่าทำมาด้วยตัวเองนะด้วยความชั่วความร้ายจากกิเลสตัณหาเนี่ย ตัวจิตมันมีพลังงานของมันอยู่แล้วที่ลงรหัสกรรมเอาไว้กันเองเนี่ยเนื่องจากว่าจิตมันส่ง ออกไปข้างนอกได้นะพูดง่ายๆคือมันมีพลังงานที่ส่งไปข้างนอกได้แล้วพลังงานจากภายนอกเนี่ยซึ่งผมเรียกว่าพลังงานมารพลังงานจากอมนุษย์เนี่ยซึ่งไม่ใช่พลังงานที่ดีเนี่ยก็สามารถมารบกวนจิตใจได้เช่นเดียวกันนะครับสิ่งนี้ผมได้พูดนะในคลิปผมสำหรับสมาชิกในช่องนะครับถ้าที่สนใจก็ลองหาฟังดูนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันว่าเวลาจิตนะหม่นหมองนะครับจิตเศร้าหมองหม่นหมองเนี่ยไม่รู้เคยเป็นป่ะ นะใครที่ตื่นมาเช้าๆเนี่ยบางทีตื่นมาปุ๊บเนี่ย รู้สึกว่าจิตมันเศร้าหมองจิตมันหม่นหมองจิตไม่มีพลังเนี่ยนั่นแหละครับเขาเรียกว่า มันเหมือนมีเมฆดำปกคลุมอ่ะลองสังเกตนะ มันไม่สดใสอ่ะนะแทนที่จะตื่นมาใช่ไหม อ่ามันจะรู้สึกว่าสดใสกระปี้กระเป๋านะไปทำการงานอะไรมีพละกำลังในท่ามกลางวิกฤตการณ์ต่างๆรอบตัวใช่ไหมวิกฤตทางเศรษฐกิจการเงินวิกฤตทางด้านความขัดแย้งภูมิศาสตร์โลกนะความขัดแย้งโอ้โหมีศึกสงครามนะหรือว่าวิกฤตการณ์ทางการเมืองนะความเห็นแตกต่างนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามันไม่สงบนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยเวลาตื่นขึ้นมาแล้วนะมาคิดถึงเรื่องหัววิกฤตการณ์ต่างๆเหล่านี้จิตมันตกจิตหม่นหมองได้ แทนที่จะมีพละกำลังไปทำงานบางทีมันไม่อยากไปทำงานนะเนื่องจากว่าจิตมันเศร้าหมองมันหม่นหมองมันเหมือนมีเมฆดำมาปกคลุมอ่ะมันเหมือนว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆมันรุมเร้าเข้ามานะแล้วมันก็เหมือนไม่มีทางออก สิ่งนี้ต้องระมัดระวังนะครับนะวันนี้จะมาชวนคุยกันว่าจะทำยังไงให้จิตที่มีความรู้สึกแบบนี้มันผ่อนคลายออกมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครที่ปล่อยให้จิตลักษณะแบบนี้นะครับนะหม่นหมองเศร้าหมองนะเหมือนมีเมฆดำปกคลุมเนี่ยอยู่นานๆบ่อยๆนะ นะเราไม่แก้ไขมันนะให้จิตมันคลายตัวออกมานะให้รู้สึกว่ามีพลังสีขาวพลังแห่งความแสงสว่างแห่งความผ่อนคลายเนี่ยนะเป็นพลังงานที่ดีเนี่ยไปทดแทนมันนะต้องระวัง เพราะว่าพลังงานมืดพลังงานดำต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้จิตเราเศร้าหมองถูกไหมแล้วต่อไปส่งผลกระทบคืออะไรครับคือมันกินไม่ได้นอนไม่หลับการกินไม่ได้นอนไม่หลับนี่แหละมันส่งผลให้สมอง นะซึ่งเป็นก้อนเนื้อนี่แหละนะเป็นแหล่งที่ทำงานของจิตนี่แหละเป็นออฟฟิศมันนี่แหละเสียหายนะเช่น นอนหลับพักผ่อนไม่ดีนอนได้วันหนึ่งไม่เต็มที่นะ ห้าหก ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเนี่ย นะนอนแล้วมันกังวลเนี่ยนอนสะดุ้งอ่ะหลับตื่นตื่นเนี่ย ก็ทำให้สมองพักผ่อนไม่เต็มที่เรานึกถึงนะสภาพของออฟฟิศซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันเสียหายชำรุดอ่ะ เครื่องแฟกซ์ก็เสียคอมพิวเตอร์ก็แฮงก์นะครับไอ้ระบบ ยู พี เอส ก็ใช้งานไม่ได้นะครับไอ้เครื่องปริ้นเครื่องถ่ายอะไรก็เสียหมด แล้วจิตมาทำงานยังไงนะการสื่อสารส่งข้อมูลแล้วก็เพี้ยนไปหมด นี่คือความอันตรายนะครับคราวนี้วิธีการแก้ไขนะจิตหม่นหมองเนี่ยเหมือนมีเมฆดำปกคลุมเนี่ยวิธีการแก้ไขถูกต้องนะครับคือการให้ปัญญามัน สมาธิอาจจะทำให้ได้ดีขึ้นชั่วขณะแต่ปัญญาเนี่ยจะช่วยทำให้มันฉลาดขึ้นนะ วิธีการทำแบบนี้ครับนะทำให้จิตที่มีลักษณะแบบนี้คลายออกมานะเมื่อท่านมีความรู้สึกแบบนี้นะแทนที่ท่านจะนอนนะทำให้จิตตกเศร้าหมองนะท่านเอากระดาษปากกาแล้วมาเขียนลิสต์รายการ ว่าสิ่งที่ท่านมีอยู่แล้วในชีวิตอ่ะเช่นท่านมีชีวิตอยู่แล้วมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่มีครอบครัวมีพ่อแม่มีบุตรหลานมีคนรักของท่านยังมีการงานทำอยู่มีนู่นนี่นั่นเนี่ยท่านมีกี่รายการน่ะนะที่ท่านมีดีอยู่ แล้วมีกี่รายการน่ะที่มันไม่ดี ถ้าส่วนใหญ่สมมตินะท่านลิสต์ออกมาได้ยี่สิบรายการปรากฏว่ามีอยู่ไม่ถึงห้ารายการเนี่ยนะที่มันมีปัญหาทุกวันนี้เช่น ท่านอาจจะมีครอบครัวดีมีบุตรหลานดีมีคู่ครองดีมีพ่อแม่ดีทุกอย่างดีอยู่แล้วอะสุขภาพร่างกายดีอยู่แต่ถ้าจะขัดสนเรื่องเงินทองบ้างอยู่บ้างนะอาจจะมีปัญหาภาระหนี้สินมีอะไรอะ ท่านค่อยๆแก้สิฮะ ท่านต้องมองให้เห็นว่าท่านมีสิ่งที่ดีอะอยู่แต่สิ่งที่มันไม่ดีมันส่วนน้อยในท่ามกลางวิกฤตการณ์แบบนี้ท่านก็ค่อยๆแก้ออกไปแก้ออกไปมันการเติมปัญญาแบบนี้แหละจะทำให้จิตของท่านที่มันหม่นหมองมืดนะ นอนกุมขมับเนี่ยนะก่ายหน้าผากเนี่ยมันค่อยๆคลี่คลายออกคลี่คลายออก นี่แหละครับคือปัญญา เพราะฉะนั้นปัญญาในพุทธศาสนาเนี่ยก็คือการคลี่คลายนะไอ้ความสงสัยความสับสนไอ้ความมืดแปดด้านเนี่ยให้มันค่อยๆสว่างออกสว่างออกนะเพราะฉะนั้นเขาจึงเปรียบเทียบว่าปัญญาประดุจแสงสว่างนั่นเองนะค่อยๆฉายให้เห็นนะเอากระดาษขึ้นมาลิสต์รายการ ในชีวิตเราที่ผ่านมาเนี่ยเราเกิดมาเราเรียนหนังสือประสบความสำเร็จพบเจอคนรักมีลูกหลานที่ดีมีพ่อแม่ที่ดีเลี้ยงดูเรามามีการงานที่ดี แต่บางทีชีวิตต้องมีสะดุดติดขัดบ้างต้องมีอุปสรรคปัญหาบ้างอย่าให้อุปสรรคปัญหาบางเรื่องบางรายการจากยี่สิบรายการเนี่ยอาจจะมีอยู่สักสามรายการห้ารายการเนี่ยทำให้ชีวิตของท่านทั้งหมดเลยมันพังทลายลง ท่านค่อยๆแก้ ในสิ่งที่มันไม่มีให้ค่อยๆมีขึ้นมา ไม่ใช่ทำด้วยตัณหาความอยากนะแต่ทำด้วยปัญญานี่แหละครับการเติมปัญญาเข้าไปนะครับจะทำให้ท่านฉลาด และจิตที่หม่นหมองมีเมฆทะมึนก็จะค่อยคลายตัวลงเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ